คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเปือยน้อย เป็นส่วนหนึ่งของกลไก การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในระดับปฏิบัติการซึ่งเชื่อมต่อระหว่างคณะอนุกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอกับสมาชิก ในพื้นที่การทำงานจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตาม การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ โดยคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเปือยน้อย มีหน้าที่หลักคือสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนในระดับพื้นที่โดยจะตรวจสอบ โครงการเบื้องต้นของสมาชิกประชาสัมพันธ์ข้อมูลกองทุน ให้แก่สมาชิกและประชาชน ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแก่สมาชิกประสานงาน และติดตามผลการดำเนินงาน และรายงานผลต่อคณะกรรมการระดับอำเภอหรือจังหวัด หน้าที่และความรับผิดชอบ ตรวจสอบโครงการโดยตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้น ของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้สมาชิกและประชาชนในพื้นที่เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ให้คำปรึกษา ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา และให้คำแนะนำแก่สมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมและสนับสนุนประสานงานการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสมาชิก ในพื้นที่ตำบลเปือยน้อย ติดตามและรายงานผลติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสมาชิก ในพื้นที่และรายงานผลปัญหาหรืออุปสรรคที่พบ ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการระดับสูงกว่า